ทุกคนสวัสดีครับนี่คือปันนารานะฮะโรงแรมปันนาราหนึ่งเดียวใน Lopburi ที่น่ารักมากทุกคนบรรยากาศดีมากห้องสวยบริการดีล้ำเลิศไม่ไกลจากของกินไม่ไกลจากวงเวียนสระแก้วในตัวเมืองก็นั่งรถขับรถมาได้เลยทุกคนจะสะดวกสบายมากอยู่ตรงแถวตรงนี้สะพานสามสามก็คือห้าแยกตรงนี้จะเป็นสายสองด้วยนี่ฮะเมมเต็มนั้นถ่ายได้แค่ช่องเดียวทุกคนต้องขออภัยด้วยต้องรีบไประหว่างนี้เราก็สำรวจเมืองจากโรงแรมปันนารานะฮะโรงแรมที่หรูเลิศและก็ราคาจับต้องได้สงบเงียบมีความเป็นส่วนตัวบริการดีมากน้องน่ารักมากต้องขอบคุณทีมงานที่ให้เราได้มาบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะทุกคนจะนี่คือ one of the best จริงๆไปเดี๋ยวเราเดินไปรีบไปจะตกรถไฟตรงนี้จะเป็นห้าแยกนะไฟแดงตรงนี้เดินออกมาแป๊บเดียวทุกคน นะฮะตามมานะครับทุกคนครับอ๋อ ตรงข้างหน้าจะเป็นทางไปเลี้ยวซ้ายก็เป็นวงเวียนสระแก้วก็ไม่กี่ร้อยเมตรจะมีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราจะแวะชา พระนครทุกคน นะฮะจะแซ่บเมื่อวานไปกินมาแล้วติดใจค่ะทุกคนจ๋านะฮะเห็นไหมมาพักที่ปันนาราเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็จะมีร้านกะเพรากะเพราหมูกงหมูกรอบไก่ตะไคร้เป็นจัดจ้านนะฮะทุกคนร้านยายบุญชูชื่อร้านยายยายบุญยายบุญชูสายสองแต่ถ้าเกิดใครชอบแนวข้าวมันไก่หมกไก่ก็เป็นร้านลุงแปะข้าวมันไก่ข้าวปังสองร้านนี้เท่านั้น confirm เพราะร้านอื่นบอกตรงๆนะเรา ติดต่อไปแล้วว่าบางที ติดต่อยากมากจะต้องปรึกษาผัวปรึกษาเมียอยู่นั่นแหละแล้วก็ยากมากบอกว่า คือกลัวเขาคงกลัวอยู่แล้วเบื้องต้นจากแบบ อ่าว่าเราจะต้องไปเรียกเก็บเงินโปรโมทหรือเปล่าไม่เลยค่ะช่องฉันเนี่ยถ้าไม่ดีจริงฉันไม่ไปเหยียบแน่นอนเธอไม่ต้องกลัวขออย่างเดียวเธอเองเนี่ยยินดีต้อนรับช่องของเราช่องเล็กๆเพราะบางคนก็แอบถามว่ามีคนติดตามกี่คนพอเราบอกว่าช่องเนี้ยมีคนติดตามอยู่ สี่พัน กว่าคนนะแต่ทำมาชิลๆแต่มีโฆษณาเข้าสองช่องกับช่องที่สองรวมแล้วเนี่ยโฆษณาร้อยกว่าตัวเราก็พยายามบอกนะฮะว่าช่องเราก็ไม่ได้ไก่กานะเออโรงแรมดีๆปังๆ ก็เขาให้เกียรติยินดีต้อนรับเหมือนกันเยอะแยะเลยให้ไปถ่ายทำบอกต่อสิ่งดีๆแต่บางร้านน่ะเขาเรียกว่า เขามองข้ามการประชาสัมพันธ์ฮะตรงนี้ฮะสายสองทุกคนมองข้ามการประชาสัมพันธ์ เขาไม่รู้หรอกว่าการปฏิเสธช่องเนี้ย แสดงว่าพลาดมากเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาไม่ได้บอกต่อสิ่งดีๆหรือเขาอาจจะคิดในมุมว่าเอาก็มาสิทำไมต้องบอกก็มาถ่ายสิ อ้าวก็ฉันต้องให้เกียรติก่อนว่า จะให้ไปไหม แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเขารังเกียจช่องเล็กๆด้วยไหมเขาถ้าเกิดเขาถามว่าคนติดตามกี่คนใช่ไหมแสดงว่าเขาจะต้อง มองแต่เขาเรียกว่าด้านเดียวก็คือเห็นแก่ตัวเกินไม่ให้เกียรตินะฮะไม่ให้โอกาส เราได้ไปบอกต่อสิ่งดีๆหรือสิ่งไม่ดีอะไรของเขาก็แล้วแต่นะถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ดีพอเขาไม่ดีจริงเขาก็อาจจะไม่กล้าให้เราไปก็ได้ถ้ามองในแง่แบบเออของอีกมุมหนึ่งอะนะฮะเขาอาจจะแบบ เออนะ เดี๋ยวปรึกษาเมียก่อนปรึกษาผัวก่อน คือมันมีเรื่องรายละเอียดเยอะเอามาทำหนังได้อะทุกคนเป็นสร้างหนังได้แบบ ให้มุมประทับใจมุม เศร้า มุมสนุกมุมเซ็กซี่ก็มีค่ะชีวิตของช่องของเราที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยสุดยอดมากฉันถึงบอกมันท้าทายความสามารถ นะฮะเราต้องโทรติดต่อหรือไม่ก็ต้องคุยกันก่อนฮะเราก็จะรู้ถึงว่ามนุษย์เนี่ยมันมีความหลากหลายนี่ฮะชาพระนครไปรีบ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 นั่นน่ะวงเวียนสระแก้ว อย่างปันนาราเนี่ยเขาน่ารักค่ะเขาให้เกียรติช่องเล็กๆของเราแต่ช่องเล็กๆของเราเราก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่เพื่อนมาติดตามแล้วก็พ่อแม่ญาติพี่น้องมาติดตามแต่เป็นคนทั่วโลกชาวไทยนี่แหละนะฮะที่แบบ อาจจะเอ็นดูอาจจะช่วยติดตามแล้วก็บอกต่อไปเที่ยวที่ไหนก็เข้ามาเช็คได้มา Lopburi นะฮะก็มานอนที่ปันนาราก็มาหาชาพระนครได้ดื่ม เดินชมเมืองบอกต่อร้านดีๆสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน เดี๋ยวจะงงไงว่าทำไมพูดแต่สองสามร้านนี้เพราะเรามีเวลาจำกัดด้วย บางร้านติดต่อไว้แถววงเวียนสระแก้วอะฮะ กลางคืนแบบ รีบถามเลย ว่า มีค่าใช้จ่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าฟรีจ้าไม่มีอะไรฮะ ก็โอเคแต่ตอนเช้ากลับโทรมาบอกว่า มาไม่ได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้เราก็เสียความรู้สึกสิอ่ะนี่ชาพระนครทุกคน นี่จ้าทุกคนวงเวียนสระแก้วนะครับ นี่จ้ะ รถมากเดี๋ยวนั่งรถสองแถวเนาะสิบบาททุกคน เข้าเมืองเดี๋ยวตกรถไฟ นะครับ นี่ ทุกคนเป็นวงเวียนที่ใหญ่อย่างกับอยู่เมืองนอกเนาะ จากหน้าจอขวามือนี้จะเป็นวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์ก็คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์ค่ะทุกคน ยิ่งใหญ่มากแต่เราเลี้ยวซ้ายนะฮะจะมีสองแถว เข้าเมืองไปศาลพระกาฬได้ไปพระปรางสามยอดได้ทุกคน นี่ฮะความยิ่งใหญ่ของเมือง Lopburi นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะแลนด์มาร์ค ไม่ไกลจากปันนารา โรงแรมปันนาราทุกคน อ๋อนี่บขส Lopburi อยู่ตรงนี้เองทุกคนครับ อยู่ตรงวงเวียนสระแก้วทุกคนครับ นะครับ ทะเลชุบศรรู้สึกจะไปทางนี้นะถ้าจำไม่ผิดเราเคยไปอ่ะ ที่มีดินสอพองเยอะๆอ่ะทุกคน เมื่อเช้านะที่โรงแรมอ่ะเราพูดไปว่าวันที่ยี่สิบหกถูกไหมเป็นวันขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนารายณ์ก็คือวันนี้สิ เออแต่เราตอนแรกนึกว่าวันนี้ยี่สิบเจ็ดก็เลยพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะฮะตอนนี้ก็จะมีงานลอยกระทงด้วยนะสิบสี่ สิบห้าพฤศจิกาเป็นลอยกระทงย้อนยุคของ Lopburi ลอยกระทงตรงนี้เลยทุกคน วงเวียนสระแก้วเป็นสระน้ำนะฮะนี่ค่ะเรากำลังเข้าถนน นารายณ์มหาราชเลยเข้าเมืองเลยรอรถตรงนี้ ถ้าขับรถมาก็สะดวกเนาะอืม นี่ค่ะทุกคนรถมาแล้วจ้า เนี่ยโรงเรียนพิบูลพิทยาลัยทุกคนพิบูลวิทยาลัยโรงเรียนเก่าของพี่ดีนิติพงษ์หอนะเออก็ไม่ไกลเนาะพูดถึงก็ไม่ไกลมากแล้วป้านั่นไงวงเวียนสระแก้วตรงนี้ก็ถึงแล้วนี่เนี่ย ถึงศาลพระการก็ไม่ไกลนะเราเดินไกลกว่านี้อีกป้าก็บอกว่าไกลถึงแล้วฮะทุกคนนี่คือศาลพระการแล้วก็พระปรางสามยอดเห็นไหมครับ นี่จ้าพระปรางสามยอดลิงน้อยลงแล้วนะป้าเนาะลิงน้อยลงแล้วเนาะ
ได้เนี่ยเนี่ยจะเดินไปหน่อย
นี่ครับทุกคน พระปรางสามยอดศาลพระการรถไฟทุกคน เลี้ยวขวาไปรถไฟประมาณสองร้อยเมตร ทุกคนประตูวังนารายณ์คู่บ้านนะฮะ นารายณ์ราชนิเวศทุกคนวังนารายณ์แต่ถ้าเกิดไปข้างหน้าก็จะเป็นหน้ารถไฟเลยก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดสวยมากแล้วก็เดินไปก็ทะลุทางเข้าวังนารายณ์ทุกคนครับที่ตอนเย็นๆเขาจะมีของกินเยอะเลยนะฮะ ของกินเยอะมาก เห็นไหมสะดวกสบายมีรถตู้ด้วยนะทุกคน เนี่ยรถตู้อยู่ตรงหน้ารถไฟเลยท่านใครจะมาเที่ยว Lopburi มานอนที่ปันนารานะครับลงรถตู้ตรงนี้ลงรถไฟตรงนี้เดินมาขึ้นรถสิบบาทไปถึงวงเวียนสระแก้วแล้วก็เดินประมาณร้อย สองร้อย สามร้อยเมตรนะฮะก็จะถึงเอา ปันนาราแล้วก็สายสองอยู่ตรงนั้นฮะไม่ไกลเลยทุกคน นะฮะเดินชมเมือง นี่ครับทุกคนวัดพระธาตุก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ Lopburi เลยอยู่หน้ารถไฟเลยเห็นไหมครับนี่แล้วก็สายรถไฟก็สังเกตไหมเป็นแบบสามยอด เป็นสัญลักษณ์ของพระปรางสามยอดไปในตัวเห็นไหมครับจะเป็นนี่เป็นหนึ่งในสิบของสถานีรถไฟที่สวยที่สุดของไทยหรือเปล่าเพราะจะมีกันตังสวยที่สุดแห่งหนึ่งแล้วก็ที่จังหวัดพิจิตร ลำปางแล้วก็หัวลำโพง ที่ติดอันดับนะครับท็อปสิบน่าจะนะที่ก็สวยอยู่นะ นี่ฮะ ที่ท่องที่เที่ยว นะ ก็จะมี เนี่ยอำเภอท่าวุ้งบ้านเกิดของศิลปินแห่งชาติก็ครู Lopburi รัตน์นะฮะทุกคน นะฮะ ใครจะไปพระพุทธบาทสระบุรีก็จากปันนาราก็ไม่ไกลนะฮะนี่ค่ะ รถไฟได้ตั๋วแล้วจ้ารอเวลาอีกนิดหนึ่งทุกคน นี่ฮะสวยไหมข้างๆด้านหน้าก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แต่เรากำลังแพนกล้องอย่าเพิ่งปวดหัวนะจ๊ะทุกคนนี่เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง ติดสถานีรถไฟเลยทุกคนวัดบันไดหินเหรอฮะ ด้านนี้ก็เป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสวยเนาะมีเวลาจะได้ไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะ เอาตรงนี้ก่อนทุกคนนี่วัดบันไดหินสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยนะครับเนี่ย ติดรถไฟเลยเห็นไหมสถานี นะฮะวัดบันไดหิน was constructed during the reign of the King Narai the Great and portal arch shaped as lotus petals which is popularly built during the reign of the King Narai the Great เห็นไหม นี่ โอ้โหสวยงามทุกคน
รถด้วยค่ะขอบคุณ